สวัสดีครับผมหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ ด่วนนะ ด่วนครับสวัสดีครับหนึ่งท่านนะครับ ด่วนตอนนี้ทำความเร็วสามร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม ไปด้วยกันนะครับผมไปด้วยกัน ด่วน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  ไปด้วยกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปด้วยกันนะครับผม ด่วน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  ไปด้วยกันนะครับ พี เอ็ม นะครับสามร้อย สามร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงนะครับแซง อย่างเดียวนะครับแซงอย่างเดียวนะครับตอนนี้บินไปนะครับไม่ได้หอกไปนะ ด่วนๆนะครับผม เป้าหมายอยู่ที่กกตูมนะครับกกตูม อ่า ยูนิเวอร์นะครับ ตูมนะครับแซงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ผ่อนนะครับ เร่งอย่างเดียวแซงแซง ไปด้วยกันนะครับอย่าทิ้งกันนะครับอย่าทิ้งกันขึ้นมาก็อย่าทิ้งกันไปด้วยกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาแซงอย่างเดียวครับเราแซงอย่างเดียว พ่อแม่พี่น้องแซงอย่างเดียว ไปแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อ หาที่จอดรถก่อนนะครับแป๊บนึง สวัสดีครับผมหนึ่งท่านนะครับผม
ท่านนะครับ มานะครับก็ ครับ เอามาแล้ว ก็ในระหว่างที่รอผู้ใหญ่หมู่หนึ่งมาแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้ มอบนะครับผมคุณมุกดา
ระหว่างที่รอนะครับก็ ให้ผู้ใหญ่หมู่สี่นะครับได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มอบมอบแล้ว
ผ่านยูทูบเบอร์กล้องด้วยนะครับ ครับ
ครับแล้วก็
ดังๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานนะครับยูทูบเบอร์ ทุกท่านนะครับที่ได้ ใจบุญนะครับมอบความสุขแล้วก็มอบผ้าห่มกันหนาวเพื่อ ผู้สูงอายุนะครับของหมู่หนึ่งและหมู่สิบสี่นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ โครงการนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับสำหรับลุงพลและก็ทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ก็พอดีผู้ใหญ่หมู่หมู่หนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ส่งมอบให้กับผู้ใหญ่วิจิตรนะครับเชื้อคนแข็งนะครับก็ ทุกคนก็ได้พูดเยอะแล้วเนาะจริงๆเนาะ เดี๋ยว
สวัสดีครับผมตอนนี้
จะให้ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งนะครับ
ดูเหตุการณ์สดๆนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผ่านยูทูบเบอร์นะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งผู้ใหญ่หมู่สี่ไปครับว่าให้พิจารณานะครับให้ผู้ใหญ่พิจารณาร่วมกันเพราะมันเป็นฉุกเฉินนะครับไข่สามสิบฟองนะครับก็ เอ้ยสามสิบ ครับก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่
สวัสดีครับตอนนี้เป็นการ
กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
มอบนะครับผมมอบผ้าห่มนะครับผม ให้แก่ บ้านกกตูมนะครับแล้วก็ไข่
ตอนนี้อากาศ ทางหมู่บ้านของเราก็ค่อนข้างที่จะหนาวก็ถูกต้องแล้วนะครับที่ได้นำผ้าห่มนะครับมามอบให้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการมอบความสุขปันความสุขให้กับชุมชนขอขอบคุณลุงพลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ประสาน ส่วนนี้นะครับ เราก็คงจะ
การมอบให้เป็นการ อ่าเป็นการส่งมอบนะครับ
ครับผม
สองหมู่นะครับวันนี้นะครับ พูดต่อเลยครับพี่ใหญ่ ครับ เอาเอาภาษาบ้านเฮาเนี่ยครับเอาภาษาผู้ไทยเขาเนี่ย
เนาะ ก็
อ่า
ครับก็ ก็ถือว่ามื้อนี้นะครับเราก็ได้รับ ความสุขนะครับที่ว่าทางลุงพลนะครับเพิ่นได้มาแบ่งปันนะครับ เพื่อกับผู้เฒ่าผู้แก่เฮานะครับซึ่งก็ ในส่วนนี้นะครับกลุ่มทั้งสองหมู่บ้านก็ได้ไปพิจารณาในการ อ่ามอบเพื่อ บุคคลที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่ทุกคนได้รับนะครับ จะขอบคุณนะครับทางยูทูบเบอร์นะครับที่ได้ประสานงานเรื่องนี้แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างที่นะ
ครับคุณเฮียเล้งกับ เฮียเล้งเจยุ้ยแล้วก็คุณนุอันดาครับ
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยที่ ได้ส่ง ทางผ้าห่มไป
ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะมีมาอีกครับแต่ว่าตอนนี้มันมีแมคานิกก่อนเพราะว่าผ้าห่มหมดตอนนี้ ผ้าห่มร้านนี้หมดเดี๋ยวดูร้านใหม่ครับ
ก็คือ
โอเคครับครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขียนว่าใส่ได้รับก่อน เจ็ดสิบเจ็ดครับ เจ็ดสิบเจ็ดครับผู้ใหญ่
เอาไปทำไมคุณแก้มไปทำไม จะเพิ่งไปนะครับคุณแก้มนะครับผม
ตายนะ
ครับ อยู่ด้วยกันก่อน
เขาเป็นห่วงแบบนั้น
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
ตอนนี้นะครับผมทำพิธีแล้ว
แต่อาจจะทุกคนแต่ว่า การเก็บไว้ที่การ การ
ขี่อะไรมา
กว่า
ขี่อะไรมา ขี่อะไรมา ขับอะไรมา
ซาเล้ง
โอเค ครับผมครับผม
เอามานะครับ คุณแก้มทำไมแบบนี้เป็นแบบนี้คุณแก้มมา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  พี่ มันนอกอยุธยานะครับ มาดูข่าวด่วนข่าวดังนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
สมบูรณ์กกตูมเท่านี้นะครับห้ามบาท
ผ่าจากผืน
สี่สิบกว่า
ฮะ
สี่สิบกว่า สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่านะ
ประมาณ
อ่า แต่แต่ละหมู่บ้านสองหมู่บ้าน อ่า หมู่ หมู่บ้านละสี่สิบกว่า หมู่บ้านละสี่สิบกว่านะครับตอนนี้ สวัสดีนะครับสามท่านนะครับผมที่เข้ามาบอกแต่ก็มาด่วนนะครับไม่ได้ขึ้นตั้งนาน ขึ้นแล้วก็ขึ้นรถมาเลยนะครับผมเพิ่งมาเปิดนี่ สวัสดีทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะกันเข้ามานะครับผม เอาผมก็หมู่บ้านละสี่สิบกว่าผืนนะครับ แล้วก็ไข่ด้วยนะครับผมตอนนี้
ครับ กลับบ้านครับ
ก็มากดไลค์ให้ขอ ขอบคุณนะครับที่ แวะมาช่วยกดไลค์กด subscribe ให้นะครับผม
ไปช่องเล็กเข้าไปให้รู้ตัวช่องเล็ก
<laughs> ช่องเล็กเหรออ๋อช่องเล็กมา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 ช่องเล็กหน่อย เออเออใครช่องเล็กเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวมา เข้าไปก่อนครับ เอาเดี๋ยวบอไตเข้าไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
มาแมงสาบมาแมงสาบ มามาแมงสาบ เอามาแมงสาบมา
เล็กเล็กเล็กมาถ่ายรูปให้ดูหน่อย
ไลค์ครับไลค์ ไลค์ครับไลค์ ไลค์ไลค์
เดี๋ยวแคปรูปเลย หนึ่งสอง ว่ามันมองไม่เห็นไม่หมดเลย เอาเอาคนเดียวพอละ หนึ่งสอง
สู้สู้ลมหนาว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ อ่ารักนิดรักนิด อะไรแม่แม่เมื่อกี้เนี่ยเอาแม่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  ข้างหน้าครับ
อ่าแอดเข้าไปถ่ายรูปกับ ลุงนะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าลุงไม่เรียกก็คงไม่กล้าบ่าวคงถอย ออกมาสินะเอาประมาณนั้นนะครับ คุณแก้ม <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ก็เข้าไป ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เรายูทูบเบอร์นะครับผมที่มาชมทุกวันนี้นะครับ
ไปเรา
ป้าปาไปถอยเบนซ์ก่อน
ไปถอยเบนซ์
แป๊บหนึ่งนะครับสามสามหนึ่งศูนย์นะครับผมวิ่งอยู่สามร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงนะ ครับผม
S L K R สามร้อยห้าสิบ
อ่า
ไปเราไปถอยเบนซ์เราอยู่ไหนล่ะ
ไม่ได้เบนซ์จอดอยู่ไกลเพื่อนเลยครับเพราะว่าจอดอยู่ใกล้ไม่ได้อายเขา จ้าจ้าจ้ามามา อันนี้เดินทางนะครับ ตอนนี้บ่าวต๋อยพาด่วนมาแล้วนะครับ ก็ด่วนกลับเหมือนกันนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง
ไหนเบนซ์เราอยู่ไหนอ๋อนี่เบนซ์เราเบนซ์เรา
<laughs> จอดอยู่ไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากอายนะครับเบนซ์ <laughs> นี่นะครับรถประจำตำแหน่งนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เก็บขาตั้งกล้องก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรียกแขกให้เพราะว่ามีอยู่ไม่เยอะนะครับ อยู่แค่สามท่านนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเบนซ์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อ่า มหาเศรษฐีเราเนี่ยครับโอ้โหใจดีมากครับทุกคนไม่ถือตัวนะครับ <laughs> ตอนนี้มหาเศรษฐีเรากำลังขึ้นรถครับตอนนี้
ไปไปพี่น้องกลับด้วยกันนะครับผม
ไปเลยเราไปเลย มหาเศรษฐีเรากำลังขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเดินทาง
อ่าดีกว่าไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ก่อนเอามาขึ้นเบนซ์ขึ้นเบนซ์
เอารถขึ้นก่อนคือเอามามา
ซาเล้งเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเอารถขึ้นก่อนก็ได้นะ
ได้
ขึ้นได้ไหม
ได้
โอเค โอ้ยเกี่ยวไม่ได้เลย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมาไหม
ไปบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับของ
ไปแล้วครับไปแล้ว
อาร์ มีแบงค์นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> นี่ครับคนขับเราสวัสดีนะครับทุกคนนะถ้าลุงไม่เลือกก็คงไม่กล้าบ่าวคงถอยออกมาสินะ <laughs> มามา
อายหน่อยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วครับ
อายหน่อย
ก็ปิดมอเตอร์ไว้ไม่ปิดมอเตอร์ไว้ไม่ได้
ฮะ นี่ตอนนี้เรากำลังไปฟูฟูซิ่งซิ่งซิ่ง โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เจิดเลยเจิดเลย
เอาโค้งแห้งได้ยกล้อได้
ไปแล้วไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาดูเข้ามาดูกันครับ ตอนนี้บ่าวต๋อยกำลังขับเบนซ์นะครับเปิดประทุนด้วยครับผม <laughs> โอ้ยอย่าซิ่งอย่าซิ่ง
ไปด้วยกันพี่น้อง เอฟ ซี ไปด้วยกันนะอย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งกัน
อย่าซิ่งอย่าซิ่ง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
อย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งกัน
<laughs>
เราไม่ทิ้งกันนะ
เราไม่ทิ้งกันนะผมโครงการ
ห้ามทิ้งกันนะครับ
<laughs> อ่ารถเบนซ์เราจะแซงแล้วครับตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมสวัสดีนะครับทุกคนนะเข้ามาดูกันเยอะนะครับดันดัน
ของเราแซงแล้ว
แซงแล้วนะผม <laughs> รถ ไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้ ไปแล้ว
เบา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 
เออ โอ้ นี่ครับตอนนี้เราไปตอนนี้สี่ท่านนะครับดันดันครับไปเรียกคนมาดูหน่อยครับ เร็ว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 ตอนนี้ ต่อต่อยพาพวกเราซิ่งแล้วนะครับ จำมิด ต่อต่อยพาซิ่งนะครับตอนนี้ ต่อต่อยพาซิ่งแล้ว เราอยู่อันดับที่สามนะครับ แน่แน่แน่ไปแล้วไปแล้วนะครับโอ้ยหนาว
โอ้ยหนาว
หนาวหนาว
จะสองคน
มาทุกคนแล้วมาดันฟังบ่าวต่อยหน่อยเร็วไปเรียกคนมาดูหน่อยครับ โอ้ยหนาว
รถรถหมดนะ
ตกรถ ตกรถตกรถขับเร็วเกิน
หนาว
โอ้ตกรถ มามาทุกคน โอ้ยหนาว บ่าวต่อยไม่ได้ไปขายของไหม โอเค ไป บ่าวต่อย ขึ้นไหม <laughs> อ่ะมา ขึ้นขึ้นขึ้นสวัสดีสินะครับ โอ้ยหนาว ไอ้แสงแล้วแสงแล้ว นี่นะครับไปแล้วนะครับตอนนี้สวัสดีสองคนนะครับ จักรีนะครับตอนนี้จักรีนะครับไปเรียกคนมาดูหน่อยครับ อ่าตอนนี้คือบัตรไปบัตรไปอย่าเอียงข้าง มามาทุกคนมาดูหน่อยแล้วไปเรียกคนมาดูหน่อยครับสวัสดีสองท่านนะครับ ไปเรียกคนมาดูหน่อยครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังซิ่งนะฮะ ขับไปมาขับเป็นซิ่งเลยครับตอนนี้เปิดประตูส่งวิว นี่นะฮะไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับซิ่งแล้วนะตอนนี้กำลังไปนะครับ ตอนนี้กำลังไปตอนนี้กำลังไป นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับมีใครทำอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้ว มามาทุกคน บอกไว้มาซิ่งหนักเลยครับ เริ่มไม่หนาวแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคนถึงแล้ว เบรกเบรกเบรก อย่างซิ่งนะทุกคน โคตรซิ่งนะครับตอนนี้พวกเราก็ได้ขับเบนซ์อ่ามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เลี้ยวทางนู้นเลยครับเลี้ยวทางนู้นเลย ไม่อยากมีรถนะ <laughs> ถึงแล้วไปจอดไปจอด
แล้วครับผม
ถึงแล้วนะครับ นิกกี้
แบบที่จอดรถส่วนตัวเรา
ที่จอดรถส่วนตัวนะครับอันนี้
ที่จอดรถส่วนตัว
เออมีที่จอดรถ
เข้าไว้หลายเดือนหลายแสน เฉพาะที่จอดรถหลายแสน
<laughs> นี่เพราะที่จอดรถส่วนตัวเลยครับเนี่ยไปเดินจอดรถส่วนตัวเลย
ไม่มี ไม่มีซื้อรถไม่มีเงินซื้อรถเพราะว่าที่จอดรถนี่แหละ
<laughs>
อ่าครับผม
นี่
ตอนนี้น้องจุกกีนะครับจัดโอ้ขอบคุณนะครับ สองท่านนะครับสองพันท่านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ อ่า
สองท่านนี้ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นเลยนะ
<laughs> ยังเหนียวแน่นเลย อ่านะครับผมมาชมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าลุง ถ้าลุงไม่เรียกก็ไม่กล้าเลยนะครับคุณโฮโฮครับผมตอนนี้มาถึงหน้าบ้านลุงแล้วครับเอาจักรยานลงร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ เอาอยู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมสิบแปดไลค์แล้วนะครับผมขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่เข้ามานะครับผมตอนนี้ มาต่อยอ่าแป๊บหนึ่งนะครับไม่มีเสียงนะครับเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวออกมานะครับผมพี่น้อง สามท่านแล้วนะครับทักทายกันเข้ามานะครับคุณโฮโฮนะครับ คุณแก้มคนสวยนะครับผม สี่ท่านแล้วนะครับผมเอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอานะครับสวัสดีครับคุณรีน่ารีน่าสวัสดีค่ะบ่าวต๋อยนะคะ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไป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 เดี๋ยวแวะไป คุณการพิษนะครับขยัน ขยัน สวัสดีครับบ่าวต๋อยนะครับผมเอา เอามาชมหน้าบ้านก่อนนะครับแป๊บนึงตอนนี้นะครับมาชมหน้าบ้านหน้าบ้านบรรยากาศ มาตากแดดก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คุณออร่าครับผมสวัสดีครับเพิ่งมาส่งลูกมา ดูเขาเจ้าผมไม่ทันเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเดี๋ยวบ่าวต๋อยทำคลิปย้อนหลังให้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะ อืม อืม ดีครับผม ครับช่องใหญ่นะครับทีวี เอาครับผมทักทายกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับลุง ได้ปลาแหวงมา กี่วันแล้วปลาแหวง โอเคดูคลิปบ่าวต๋อยโอเคครับผมเดี๋ยวบ่าวต๋อยทำคลิปให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนดู เยอะจังวันนี้ <laughs> ใช่ใช่ครับผมดูเยอะนะวันนี้นะ โดยเฉพาะช่องบ่าวต๋อยคนดูเยอะเยอะ คนดูตั้ง สามพัน นะครับ คนกดไลค์ให้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมขอบพระคุณนะครับ โอเคดูคลิปบ่าวต๋อยโอเคโอเคดูคลิปให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่า ตอนนี้ไปชมมาพ่อพญานาคก่อนนะครับแป๊บนึงว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน มาชมพ่อปู่นะครับพ่อปู่ ดูคลิปบ่าวต๋อยนะครับสวัสดีครับสี่ท่านนะครับผม มาดูกันแล้วสี่ท่านสี่ท่าน ชมไปเรื่อยๆนะครับผมความคืบหน้านะครับด่วนๆนะครับผมพ่อปู่พญานาคนะครับทีนี้ ฝนฝนสวัสดีครับบ่าวต๋อยนะครับโอเคดูคลิปบ่าวต๋อยโอเคเดี๋ยวทำให้นะครับคลิปก็ พ่อปู่พญานาคเอาเดี๋ยวบ่าวต๋อยลงแล้วขึ้นใหม่ ซะก่อนนะครับผมขอลงก่อนนะครับ ลุงพลอยู่ข้างหลังก็ ขอลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้นี้ เหตุการณ์ผ่านมาแล้วนะครับผม ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะเข้ามาครับสวัสดีครับผม